ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ตอนนี้ระดับน้ำในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักในย่านเศรษฐกิจลดลงแล้วนะคะ อาจจะเรียกว่าเข้าสู่ภาวะปกติได้ เพียงแต่ว่าในพื้นที่ลุ่มต่ำตอนนี้ยังคงต้องเอาใจช่วยกันอยู่ค่ะ คุณโกวิทบุญธรรมรายงานสดเข้ามาจากเทศบาลเมืองหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เชิญค่ะ
อย่างเช่นที่จุดที่ผมยืนอยู่คณะอยู่ขณะนี้นะครับคือชุมชนท่ากกโพนะครับจุดนี้ระดับน้ำยังคงท่วมสูงอยู่นะครับระดับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะครับแต่ว่าถ้าไปบนจุดที่ลึกเข้าไปในชุมชนนะครับตรงนั้นระดับน้ำจะสูงมากกว่านี้บางจุดสูงถึงหนึ่งเมตรซึ่งเป็นหนึ่งในสามชุมชนในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักนะครับที่ยังน้ำท่วมอยู่ซึ่งน้ำก่อนหน้านี้นะครับเคยท่วมสูงสุดนะครับคุณผู้ชมจะเห็นรอยร่องรอยของน้ำที่บนกำแพงนะครับน้ำตรงนี้จะท่วมประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรนะครับแล้วก็ตอนนี้ลดลงแล้วประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรก็ยังถือว่ายังคงท่วมสูงชาวบ้านบอกนะครับว่าน้ำตรงนี้ลดลงค่อนข้างที่จะช้านะครับเพราะว่ามีน้ำเข้ามาสมทบอย่างต่อเนื่องครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ไปพูดคุยกับชาวบ้านในชุมชนท่ากกโพนะครับที่เดินเท้าเข้าไปทำบุญที่วัดชาวบ้านบอกนะครับว่าระดับน้ำจะลดลงไป แล้วนะครับถึง ยี่สิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรแต่ก็บอกว่ายังต้องเผชิญน้ำท่วมทุกปี แต่น้ำที่ท่วมทุกปีแบบนี้นะครับปีนี้เป็นปีหลายๆรอบปีนะครับที่น้ำท่วมขังเป็นเวลานานจึงส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของพวกเขาครับ
ของชุมชนเราอะนะคะ อยู่ในเขตที่ว่า ติดกับแม่น้ำป่าสัก ถ้าเมื่อไหร่ที่แม่น้ำป่าสักล้น มันก็จะ ออกมาทางบ้านเราแบบนี้ค่ะ ออกมาชุมชนบ้านเราแบบนี้ค่ะ ก็ทุกปี ท่วมทุกปี คือถ้าน้ำมาล้นเขื่อนป่าสักเมื่อไหร่ ชุมชนบ้านเราก็จะท่วมทุกปี แต่ชุมชนเรามันจะมีน้ำหลายทางที่ขึ้นมานะคะ
น้ำมันเยอะเกิน
ทางฝั่งชุมชนวัดทุ่งก็เข้ามา แล้วก็ทางท่ากกแกก็เข้ามาค่ะ ก็เลยทำให้เราต้องเจอแบบนี้
ปีนี้น่ะหนักค่ะ
ปีหกสี่นี่ท่วมท่วมเยอะมาก
ท่วมกว่าทุกปีไหมครับ
ค่ะ ท่วมทุกปีแต่ไม่นานปานนี้ ท่วมเดียวก็คืนเดียวก็ไป นี่ท่วมหลายวันแล้ว
ปัจจุบันเขตเทศบาลเมืองหล่มสักยังมีน้ำท่วมขังสามชุมชนครับคือชุมชนวัดทุ่งชุมชนท่ากกโพแล้วก็ชุมชนท่ากกแกมีน้ำท่วมถนนพดุงราชแล้วก็พื้นที่ลุ่มต่ำในชุมชนสาเหตุนะครับมาจากพนังกั้นน้ำหน้าบริเวณที่ ของเทศบาลเมืองหล่มสักหลังเก่าพังแล้วก็น้ำป่าสักยังคงสูงกว่าตลิ่งอยู่มากนะครับจึงทำให้น้ำไหลบ่าเข้าท่วมชุมชนดังกล่าวส่วนพื้นที่ชั้นในย่านเศรษฐกิจนะครับบริเวณตลาดแล้วก็สถานที่ราชการวันนี้พนักงานทำความสะอาดของเทศบาลเมืองหล่มสักก็เริ่มทำความสะอาดเมืองแล้วนะครับหลังน้ำแห้งกลับเข้าสู่สภาวะปกติตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ ส่วนบรรยากาศด้านหลังของผมนะครับ การสัญจรเดินทางภายในชุมชนนะครับก็จะเห็นได้ว่าชาวบ้านนะครับจะต้องใช้ รถยกสูงแบบนี้นะครับในการเดินทางบริเวณพื้นที่ชุมชนเพราะว่าน้ำยังคงท่วมขังสูงอยู่ขณะที่จุดที่ห่างออกไปนะครับของ ในเทศบาลเมืองหล่มสักก็จะเป็นที่ตั้งของ อบต.ปากดุกนะครับจุดนั้นจะเป็นจุดรวมของน้ำสามสายที่ไหลมาแล้วก็น้ำป่าสักก็จะไหลลงไปตรงจุดนั้นตอนนี้ระดับน้ำเริ่มที่จะเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ มีน้ำท่วมขังสูงแล้วก็กระจายเป็นบริเวณกว้างครับนี่คือบรรยากาศแล้วก็สถานการณ์ล่าสุดที่อำเภอหล่มสักครับ
ค่ะขอบคุณคุณโกวิทค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ